น้ำเต็มแก้วมีค่า เท่ากับ 5.9 นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเติมเพิ่มไปหน่อยหนึ่งมันจะ 6 ใช่ไหมครับโอเค ออกกัน น้ำตอนนี้มีอุณหภูมิ 32 องศาทำไมช่างบอยถึงรู้ว่า 32 องศา เพราะว่าอากาศตอนนี้อุณหภูมิ 32 องศาใช่ไหมครับ แล้วเรารู้ว่าน้ำเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศานะครับ เราจะให้จุดจุดหนึ่ง ปึ๊บ ใส่ไว้จุดจุดนี้อึ๊บ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก่อน ครับ ตอนนี้น้ำอยู่ที่อุณหภูมิ 32 องศา เราจะทำให้น้ำเปลี่ยนเป็นอีกสถานะหนึ่งนะครับ ตอนนี้สถานะคือสถานะน้ำนะครับ ในศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า complete นะครับ หรือว่า liquid นะครับ complete subcool นะครับ เขาเรียกว่าสถานะนะครับ พวกนี้เราเปลี่ยนว่าเป็นสถานะนะ โอเค คราวนี้เราจะทำยังไง ให้เปลี่ยนสถานะนะครับ เราก็ให้ความร้อนนะครับ ให้ความร้อนขึ้นมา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  เอาไปต้ม ให้ความร้อนขึ้นมานะครับ พอถึงความร้อนจุดจุดหนึ่งที่อุณหภูมิ 100 องศาใช่ไหมครับ น้ำก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับ พุบพับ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 น้ำเริ่มเดือดแล้วพุบพับพุบพับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำได้ความร้อนเริ่มเดือดแล้วนะครับ ก็วิ่งมันวิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมา ในช่วงจังหวะนี้ น้ำก็จะเปลี่ยนเป็นทั้งน้ำทั้งไอใช่ไหมครับ ทั้งแก๊สทั้งน้ำทั้งไอที่เราเห็นนะครับ มันก็จะเดือดมีน้ำด้วยมีไอด้วย ไอ้พวกเนี้ยเรียกว่า mix นะครับ สถานะ mix ก็คือเป็นของผสมระหว่างน้ำกับไอเป็นสถานะนะสถานะ mix พอมาถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บ น้ำเริ่มไม่มีแล้วนะครับ น้ำเริ่มไม่มีแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ จุดนี้ก็คืออุณหภูมิเดียวกันนะครับ ที่อุณหภูมิ100 องศาใช่ไหมครับพอเราต้มไปปุ๊บปุ๊บ โอเค ครับ หลังจากนี้อุณหภูมิที่กลายเป็นไอที่มันลอยขึ้นไปนะครับ เป็นไอลอยขึ้นมาวิบนะที่เป็นลอยขึ้นไปมันมีแต่ไอล้วนๆใช่ไหมครับ มันไม่มีน้ำเลย ก็คือมันเลยอุณหภูมิ100 องศาไปแล้วมันก็จะกลายเป็นไอ เปลี่ยนสถานะเป็นไอไปหมดนะครับ มันก็จะกลายเป็นไอขึ้นไปปุ๊บ แบบนี้ ไอช่วงเนี้ยเขาจะเรียก superheat นะครับ หรือว่าไอนะครับ สถานะไอล้วนๆเลยไม่มีผสมเลยครับ คราวนี้ค่า superheat เราก็เปลี่ยนมันคือค่าสถานะนะครับ มันคือสถานะไอ subcool ก็คือสถานะน้ำของผสมก็คือสถานะ mix โอเค ในคอมเพรสเซอร์เราต้องการอัดเป็นไอใช่ไหมครับ เราก็ เลยทำการดูค่า superheat นะครับ ดูว่ามันมีค่าไหม ถ้ามันมีค่า1ที่มันต่างจากจุดอิ่มตัวเนี่ย จุดที่ว่ากำลังเปลี่ยนสถานะเนี่ย ถ้ามันต่าง1องศา ก็แสดงว่ามันเป็นไอไงครับ ถ้าต่าง2องศาก็ไอมาก 3องศาก็มากขึ้นมาอีก ถ้าต่าง10ก็คือเป็นไอเยอะมากเลย ถ้าต่างแบบ15องศาอย่างเงี้ยก็คือแบบโอ้โหมันเป็นไอ แทนที่มันจะไปเดือดกลางคอย เต็มแบบเต็มคอยเต็มชั้นหมดเลย พอมันมาถึงอันนี้อุณหภูมิต่างกัน 15 องศาอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามันเป็นไอหมดตั้งแต่ตรงเนี้ย มันก็เกิดแบบน้ำยาน้อยอะไรเงี้ย ถามว่าค่า superheat เราดูยังไงเรา ค่าเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็มาตรฐานก็2 ถึง 8ต้องจูนไหมก็ แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าส่วนมากเราดูค่า superheat ว่ายังไงเดี๋ยวค่อยเอามาอธิบายต่อดีกว่านะครับ ก็เอาแค่นี้ให้เข้าใจก่อนนะครับ คราวนี้อันนี้คือตารางไอ คืออะไรนะ pH chart มันคือโดม ถ้าเกิดมันเปลี่ยน pressure ขึ้นไปใช่ไหมครับ มันก็จะเปลี่ยน pressure ขึ้นไป เดี๋ยวค่อยคุยนี่ใครไม่เข้าใจไปดูอันนี้ก่อนนะครับ เส้นเดียวก่อนนะครับ เส้นเดียวก่อน แล้วก็เปลี่ยนคำว่า superheat ให้เป็นสถานะไอให้ได้ก่อนนะครับ ให้มันไม่ขัดแย้งกับความคิดตัวเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานะเนาะ สถานะ superheat ก็คือไอ superheat ก็คือไอ mix ก็คือของผสม subcool liquid ก็คือน้ำ ใช่ compress ก็คือน้ำนะมีสามสถานะ เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ โอเค ก็อย่าลืม มีอะไรขึ้นมาในตะกร้าสินค้าก็กดสั่งซื้อให้ด้วยนะครับ ก็จะปักอะคริลิกบาวเวอร์ไว้สำหรับอุดรูนะครับ เพื่อ เป็น เล็กๆ น้อยๆ ของช่างบอยนะครับ รายได้ โอเคครับ สวัสดีครับ ค่อยมาติดตามกันต่อครับ